วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปสถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอสี อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นการเสด็จเป็นครั้งที่สอง เพื่อทรงบำเพ็ญพระกุศล และทรงสนทนาธรรมกับพระธรรมพัชรญาณมุนี ฌอน ชยสาโร โดยเสด็จเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรัตนมหาปัญญาประทีป พระประธานภายในสถานปฏิบัติธรรม จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาปฏิบัติธรรม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย พระประธานประจำศาลาปฏิบัติธรรม แล้วทรงถวายธูปเทียนแพแด่พระธรรมพัชรญาณมุนี ฌอน ชยสาโร จากนั้นทอดพระเนตรบริเวณโดยรอบอาสมชนะมารซึ่งเป็นสวนป่าที่เงียบสงบร่มรื่น ปลูกต้นไม้น้อยใหญ่นานาชนิด อาทิต้นไผ่ ต้นสนและยางพารา พร้อมสนทนาธรรมกับพระธรรมพัชรญาณมุนี ฌอน ชยสาโร พระภิกษุชาวอังกฤษผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา จนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้เดินทางมาประเทศไทย เพื่ออุปสมบทกับพระโพธิญาณเถระ หลวงปู่ชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ศึกษาปฏิบัติธรรม รักษาศีล และข้อวัดปฏิบัติต่างๆ จนมีผู้เลื่อมใสศรัทธาจำนวนมาก ได้ชื่อว่าเป็นพระที่ถ่ายทอดความลึกซึ้งทางธรรมฉบับภาษาไทยได้สละสลวย และเป็นที่ประทับใจต่อพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ปัจจุบันดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระธรรมพัชรญาณมุนีภาวนาวิธี สุวิธานลีลาจารย์สุวิมลโกศลกิจจานุกิจ มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้แปลงสัญชาติไทยเป็นกรณีพิเศษเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเป็นพระภิกษุที่พำนักอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานเคร่งครัดในพระธรรมวินัยแตกฉานในพระธรรมคำสอนมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะทั้งในประเทศไทยและนานาชาติเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติถือเป็นผู้ทำคุณประโยชน์เป็นพิเศษต่อประเทศไทยและพระพุทธศาสนา ก่อนเสด็จกลับทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานแด่พระธรรมพัชรญาณมุนีฌอน ชยสาโรโดยพระธรรมพัชรญาณมุนีมักจะออกไปเทศและสอนธรรมะแก่พุทธศาสนิกชนณบ้านบุญซึ่งอยู่ติดกับที่พำนักสงฆ์ทุกวันอาทิตย์ที่หนึ่งและสามของเดือนแต่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ปรับรูปแบบการสอนมาเป็นแบบออนไลน์แทน
ที่อยากจะให้
เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จไปวัดป่าธรรมคีรีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธสันติมุนีธรรมคีรีสถิตพระประธานภายในอภิวรธรรมศาลาแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงถวายธูปเทียนแพรแด่พระวชิรญาณโกศลพระอาจารย์คมอภิวโรทรงศีลทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานแล้วทรงสนทนาธรรมกับพระวชิรญาณโกศลทรงสอบถามในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอาทิพุทธประวัติวิธีปฏิบัติกรรมฐานรวมถึงความแตกต่างระหว่างภาษาบาลีและภาษามคธทรงรับสั่งกับพระอาจารย์คมว่าทำไมวัยรุ่นคนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มักจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วส่วนพระองค์ทรงเชื่อและเคารพในความกตัญญูกตเวทีจะทำอย่างไรให้เขาเชื่อตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน จากนั้นเสด็จไปปลูกต้นอินจันไม้ไทยโบราณที่ใกล้จะสูญพันธุ์มีอายุยืนยาวสามารถนำไปเป็นอาหารและยาสมุนไพรหลากหลายชนิด วัดป่าธรรมคีรีเป็นวัดป่าสายวิปัสสนากรรมฐานแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่ร่มรื่นเงียบสงบซึ่งวัดกำลังก่อสร้างอุโบสถเจดีย์มหาจักรีวชิระมงคลเป็นพุทธสถานแห่งความกตัญญูกตเวทีบูชาคุณพระรัตนตรัยและเพื่อความสถาพรแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ปัจจุบันพระวชิรญาณโกศลพระอาจารย์คมอภิวโรเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา ยี่สิบแปด รูป ก่อนเสด็จกลับมีพระปฏิสันถานกับพระสงฆ์ที่จำพรรษาและพุทธศาสนิกชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาทุกครั้งที่เสด็จกลับประเทศไทยจะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่อยู่เสมอ
ทรงพระเจริญ ทรงพระ